นมเคี้ยวหนึบนะครับรสช็อกโกแลตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ เป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็น นมหนึบอย่างที่ว่าไหมครับนี่หนึบหนึบหนึบจริงๆครับนี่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 มาเป็นแบบนี้ครับ หนึบหนึบเลย นี่ อันนี้จะเป็นรสช็อกโกแลตนะครับ เป็นนมช็อกโกแลตนะครับหนึบหนึบครับเคี้ยวหนึบหนึบเพลินๆนะครับ ไปหาลองได้ครับ